49 ปี ป.ป.ส. ที่ก่อตั้ง ด้วยมุ่งหวังป้องกันปราบปรามสิ้น ยาเสพติดเป็นภัยในแผ่นดิน ตั้งแต่ฝิ่นถึงยาบ้าร่วมฝ่าฟัน จากตึกไทยคู่ฟ้ามาดินแดง สำนักงานร่วมแรงร่วมบุกบั่น ยุติธรรมนำพาค่าอนันต์ สีน้ำเงินคงมั่นคู่ตราชู พันตำรวจตรีสุริยาเลขาธิการ เป็นประธานในพิธีทำบุญอยู่ ด้วยดวงใจ ยึดมั่นกตัญญู นำไปสู่ป.ป.ส.ก่อการดี พระธรรมวชิรเมธีเจ้าคุณมีชัย เมตตามาเสริมสุขใจในวิถี อนุโมทนาบุญครบ 49 ปี ขอแสดงความยินดีโดยทั่วกัน วันนี้พระคุณท่านได้เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วนะครับเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับ ท่าน เลขาธิการข้าราชการเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับในโอกาสครบ 49 ปี วันคล้ายวันก่อตั้งสำนักงาน คณะกรรมการป้องกันและปราบปราม ยาเสพติดหรือป.ป.ส.เจ้าหน้าที่เข้าเทียบ เครื่องไทยธรรมปิ่นโตภัตตาหาร และจตุปัจจัยเบื้องหน้าพระสงฆ์ทุกรูปแล้วนะครับ จากนี้ก็จะขอเรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำถวาย เมื่อกล่าวคำถวายจบลงจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้บริหารร่วมประเคนเครื่องไทยธรรมครับ เชิญทุกท่านประนมมือกันอีกครั้งหนึ่งครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ